อ้าวว่าไป
เออ
เสียงพ้องน้ำหวานจับใจ เสียงหวานนะ
ชวนกันหันมาว่าเพลงฉ่อย
ขนลุก ใช่
มาเล่นกันให้นะอร่อยก็จะเป็นไร พี่เต้นน้องเต้นเล่นกันตรงตรง
เออ
ผัดกันขึ้นผัดกันลงนะให้ว่องไว
แหม่ ขอขึ้นก่อนแล้วกัน
พี่ร้องน้องรำช่วยขยับโชว์ดิส
ฉันอยากขึ้นก่อน เออ
กงดิสโก้ก็พอโชว์ได้ ถ้าจะร้องเล่นกันนะใจมันหยด
เออ
ต้องแก้ผ้าออกให้หมดและถึงจะเย็นใจ
เฮ้ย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 แก้ผ้าอะไรวะ
อะไรมันร้อน
แกจะบอกแก้ผ้าได้ไง
อ่ะเล่นมาเล่นไปมันร้อนก็ต้องแก้ผ้าไปธรรมดาเนาะ
โอ้มันร้อนต้องแก้ผ้าเนาะอาบน้ำโอ้ยไม่ต้องแก้หรอก
แกอาบน้ำ อาบน้
โอ้ยก็แอร์ถ้ายังไม่อยากให้แก้ก็แอร์เย็นๆสิ
อย่างนี้แหละ โอ้แม่ฉันเป็นคนขี้หนาวแล้วขี้อายด้วยอย่าแก้เลยอะร้องไปปกติอะแหละ
เหรอ เอา ใหม่ก็เอาใหม่เอาใหม่เอา
เออเอาใหม่
ถ้าจะร้องเล่นกันนะใจมันหยดต้องถอดเสื้อออกให้หมดและถึงจะเย็นใจ
นั่นแหละพอแล้วแค่ถอดเสื้อพอ
แล้วพระสุริโยแล้วขึ้นมาโผล่แด
แด
ง
งเฮ้ยโหแดง
อะไร
อะไรมันโผล่แดง
โอ้ย เฮ้ยมันสูงไป อะไรมันแดง
มันร้อนมันร้อนมันแก้ผ้ามันก็โผล่ขึ้นมาแดงอะสิ
อ๋อมันโผล่แดงนะ
พระอาทิตย์พระอาทิตย์
อ๋อพระอาทิตย์มันโด่งใช่ไหม
มันเย็นแล้วมันโด่ขึ้นแล้วมันก็ต้องแดง
โอ้ยมันโด่งแกแล้ว
ว่าเรื่องมากจังเว้ย
โอ้ยไม่ได้ฉันไม่ได้หรอก
เอามาแก้ใหม่ก็ได้
ฉันคนคิดเยอะ
เอามาเอามาแต่ชอบอะเซ่รู้นะ
เออเอาใหม่ โอ้ไม่ได้หรอกเอามาแล้วต่อ
ลาพระสุริโยละขึ้นมาโผล่แดงทองฟ้าละก็แดงปัดยุคสมัยเจอแม่สีดา
เด็กเยอะเด็กเยอะ เออเออเออ เสียวทุกทีเลยกับตาเนี่ย
นงรัก
เออ
ผุดผาดผิวพรรณผ่องอำไพ เจอแก้มยังนวลน้องยังอ้วนพลีอะไรอะไรก็ยังดีก็ยังใช้ได้
นี่จะ
ไม่เจอกันนานนะหนุ่มโตเป็นกอง้
โอ ยนมโตนมโตไม่ได้เซ็นเซอร์แล้วไม่ได้
อีกแล้ว ขัดอีกแล้ว
คำมันรวบเกิน
มัน ไม่ฉันเป็นคนไม่ติดเลนไม่ได้นะเด็กเยอะ
ไม่เจอกันนานหนุ่ม
นะนอนเออนานนม
อย่างนี้รู้ฟังให้จบเต้
เออฉันหูไม่ค่อยดีนะแก
โอ้
ร้องใหม่
ตายตายตาย
เอออะไรนมตรงนมโตอะไรเออ
โอ้ ขัดจังหวะจริงๆเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออเอาใหม่เอาใหม่ใหม่
ไม่เจอกันนานละโตก็เป็นกอง
เออ เออ
นานแล้วนะน้องพี่เจ้าจากไกล
เออ
บุพเพนำพาละให้พี่มาพบ
เออ
น้องเอ๋ยอย่าหลบนะให้วิ่งไล่ ห่างเหินกันไปก็ตั้งหลายปีอันนึกว่าไปขายมีแล้วก็ลาย
โอ้ เอ้ยเอ
เอชาเอ
เอชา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 น้อยแม
เ
่
ฟังสุนทรพจน์ละแสงเพราะ
แหมมันน่าลำนะ
สูง
เดี๋ยวพอสิ
ก็บอกว่าดูดูดูละพูดก็มาได้
ฉันเกลียดชนตีฉาบนะ
ไม่เจอ กันไปก็เสียนานโค อะไรอะไรมันก็โตขึ้นก็มาได้
อะไรมาโตวะ
หากเป็นแม่เพลงอยู่ก็สุพรรณเพลงอีแซวลือลานละไปถึงไหนไหน เดี๋ยว
เดี๋ยว ฮะ
หลงเนื้อแล้ว
หลงเนื้อ
เอาไหมเอาไหม
ฉันก็ว่านะเอาใหม่
เอามา ขึ้นไม้อ่ะ
ขึ้นใหม่
ก็ทักกันบ่อยไง
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่
ไม่เจอกันไปก็เสียนานโค
อ๋อนี่ผู้หญิงแล้ว
อะไรอะไรมันก็โตขึ้นก็มาได้ ฮะ อ่ะ
แกเนี่ยเอาอีกแล้วหลายรอบแกชอบหลุดนะ
เอาไหมเอาไหมพร้อมก็อยากจะรู้ว่าจะต่อกันได้ไหม
โอ้ฉันต่อได้แกว่ามา
แค่นี้นิดหน่อย
แกอย่าหลุดสิ
ไม่ได้อย่างนี้ก็มาว่ากันอ่ะลองก่อนเป็นไหม
อันนี้จะเป็นตัวนางแล้ว มานัวไป
ไม่เจอกันไปก็ตั้งนานโค อะไรอะไรมันก็โตขึ้นก็มาได้แล้วของพี่รักอันนี้พอหนุมานหน้าขาวแล้วของ
เอ้จ้าเอ้จ้า
ที่รักละหานุมานาขาว
พี่รักพอหนุมานหน้าขาว มันคงจะยืดคงจะยาวออกมายานออกมาใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะหนุมานมันยานยัน
อะไร โอ้
อะไรไม่ได้ว่ามันยานใหญ่โง่
ย งานไม่รู้ก็มายานหางหางหาง
หางอ๋อหาง
อ๋อนี่มันมีห่าง
แหม
มันมีหางหนุมานหน้าขาวเนาะโอ้แกดิใช้คำพูดไม่ถูกเลยฉันเนี่ยวิวว่าแกทุกทีเลย
แกนี่ก็เนาะ
เฮ้ย
อะไรของแกวะ
เอ
อืม
เอาใหม่
้ยแล้วของพี่ละพ่อหนุมานนะขาว
หน้าขาว
แล้วของพี่ละพ่อหนุมานนะขาวมันคงจะยืดคงจะยาวออกมาโตใหญ่
ไอ้จ้า
หางใหญ่นะ
ตอนนี้ถ้าเป็นกุลชรละพี่คงงอนเชง
แอน
งางูทงเทงละออกมาแกว่งไกว
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วว่ะ
ไหวแล้วแกว่งอีกแล้ว
แกนี่แก่งไฟอีกแล้วแก อะไรของแกแก่งไฟ
เขาก็ร้องถูกของเขาแล้ว
โอ้ท้องมันเอาถูกแล้วเหรอ
ถูกแล้วหางน่ะออกมันเหมือนงานบอกแกว่ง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 เนี่ยตีไปตีมาตีไป
หางมัน อ๋อแกว่ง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 ตีโอ้
อย่างแกนั่นแหละ
ยแกนี่โอ้ย
หรืองาของแกไม่แกว่ง
ของฉันก็แกว่งนะแต่ไม่แต่อย่าเลยว่าเอาคำอื่น
อ๋อเหรอ
ไปเถอะไป
เอา
เอาไป
แล้วของพี่ละพ่อหนุมานนาขาวมันคงจะยืดคงจะยาวออกมาเยอะใหญ่ นี่ถ้าเป็นกุลชรละพี่คงงอนเชงงางงทงเทงละออกมาแกว่งไกว
ฉันเป็นแม่เพลงอยู่ก็สุพรรณเพลงอีแซวลือลานละไปถึงไหนไหน เปิดร้านอาหารและที่สะพานข้ามเชิญเชิญเชิญตามแล้วเข้าไปกินได้
โอ้หิวเลย เออ
ไปไป
กินไก่กินเป็ดละกินเห็ดฝอย
ไป กินไก่กิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็ดฝอยกินเดี๋ยวจะกินเห็ดกินเป็ดกินไก่กินเห็ดอะไรของแกเห็ดฝอย
ปล่อย กินเห็ด
เห็ดเม็ดเล็กๆลำต้นหยิกๆดำๆ
เล็กเล็ก หยิกหยิกดำดำเห็ดอะไรของแกอีกดำดำวะ
ขึ้นเป็นกลุ่มกลุ่มละหย่อมหย่อม
เห็ดที่ไหนวะไม่รู้จักว่ะ
โอ้ยไม่มีใครรู้จักหรอกเปลี่ยนกันเถอะ
หากินยากมันจะ
แก
เออ
ขึ้นตามที่เม่นที่อับที่ลับที่แจ้งโอ้ยได้มีหาได้หมด
โอ้ย จะไม่อร่อยหรอกไม่อร่อยหรอกเปลี่ยนกัน
โอ้ เหมือนฉันเคยเจอนะแต่ว่าฉันจำไม่ได้ว่ะ
อ๋อเหรอเอาเห็ดใหม่แล้วกันเผื่อจะจำได้
เออเห็ดอันเนี้ยคุ้นมันคุ้นเอาเห็ดใหม่แล้วกัน
เออเอาเห็ดที่เขารู้จักกัน
เอาที่เขารู้จักกันนะแก
จะกินไก่กินเป็ดละกินเห็ดฟาง
กิน เออมันใส่
เออ
ต้มยำเนื้อย่างแล้วก็พอมีให้
ต้มยำได้เลยเห็ดฟางเนี่ยเออ เออ
กินเนื้ออะไรละน้องก็พอมีแต่ถ้าจะกินเนื้อหมีจนใจ
เออเอชา
เอ ชาเอชา
เอชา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 หน่อยแม่
มาว่าถึงพ่อถึงแม่เชียวหรือนางแก่แดดประเดี๋ยวให้แฟนเตะ
ต่อแต่เอ้ยไม่ได้โอ้ยเสียวอะแก
แหก
อะไรมาว่าถึงพ่อถึงแม่เชียวหรือนางแก่แดดมาตวาดแวดแวดยังร้องไม่จบเลย
ถึงแม่ เออ อู้ฉันเสียวว่าแกไม่มาสำเนียงเมื่อกี้แกมาต่ำแล้วแกมา
อุ้ย
โอ้
สระแอแล้วฉันก็กลัวสิ
ย ฟังให้ดีสิ
มันจะเสียวกัน
โอ้โหฉันไม่ค่อยดีแกร้องมาโอ้โห เอาใหม่
มาว่าถึงพ่อถึงแม่เชียวหรือนางแก่แดด
แด ด
แล้วมาตวาดแวดแวดและฉันจะยกมือไหว้
แวด เออ โอ้ยหายใจเขาไม่ค่อยทั่วท้องเลยฉันเนี่ย
เป็นแม่เพลงอยู่ก็สุพรรณเพลงอีแซวลือล้านละไปถึงใน
ไหน
เธอเปิดร้านอาหารและที่สะพานโค้ง
โอ้โหโค้งเลยนะ
ร้านเธอโอโถงแล้วก็ขนาดไหน
แหมมันโค้งนะ
กลัวจะไปเปิดร้านอยู่ในที่ลับโคนเลนเม้นอับเขาก็ไม่ได้
ที่รับ เหม็นอับ
เหมือนโคคอแถมแหลมน่ากลัวเวลาเข้าถูหัวก็ทุกที่ไป
โอ้โหมาไปยากเนาะ เออ หัว มันยากเนาะ
เนื้อมีเม่นสร้างจางก็ไม่กินและแค่เอางาทิมทิมพอใจ
ร้านนี้มีหมี ทิมทิม
เอชา
โอ้ยเอชาเอชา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 
จะชาชา
หน่อย
หน่อยแม่
มีทิมด้วยแกเออตอนแกแต่ละกรแล้วทำฉันเสียวเนาะเออ
เอาละเอาละเอาละ วันนี้แค่นี้ก่อน
เออ
เดี๋ยวจะจัดหนัก
เออจัดหนักนะ
มีอีกเยอะอันนี้แค่พูดถึงศิลปะวัฒนธรรมไทยอันนี้
ใช่
อารยธรรมตก
เออวัฒนธรรมตะวันตก
ก็พูดไม่ค่อยชัดใช้เสียงเยอะอนวัตอารยธรรมตะวันตกมีนู่นมีนี่มีนั่นมีตั้งแต่บัดโน้นจนบัดนี้มีเยอะ
เออ มีนั่นมี โอ้เยอะนะ
เออ
แกเอามาเยอะเลยว่ะ
เดี๋ยวไปถาม
เออ
วิทนีย์ฮิสตันให้
เออ
บิลคลินตันก็ได้
เออเออ
จอร์จ W. บุชก็ได้
ได้
หรือไม่อย่างนี้เลยถามทักษิณที่เวเนซุเอลา
อะไร โอ้ยมาแต่ไกลเลยแกอยู่กับแก
เหรอ
วังเวงว่ะ
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่
เออ
โอเคแค่นี้แหละ
เออ
สวัสดีผู้ชมก่อน
เออ
สวัสดีครับ